โอเค มาแกะกล่อง มันคือ regulator แบบปรับค่าได้นะฮะ power supply แล้วกันนะเนาะ ตัวปรับกระแส ปรับแรงดันนะฮะ สินค้าจากจีนนะฮะ สินค้าจากจีน ผมพูดเสียงดังไม่ได้ครับ เพราะมันดึกแล้วนะฮะ พูดได้เสียงเบาๆนะครับ ห้องช่างก็จะรกหน่อยนะฮะ มองเห็นกันไหมครับ แกะเลยแล้วกันนะฮะ โอเค งานค่อนข้างจะเนียบนะฮะ โอเค งานค่อนข้างจะเนียบนะฮะ มีตัวเลขเป็นดิจิตอลบอกด้วยนะครับ Input Output นะครับ ยังไม่ได้ต่อไฟนะฮะ จะลองเลยไหม ยังไม่ลองดีกว่าวันนี้ เอาแค่แกะกล่องให้ดูนะครับว่า มันงานประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะ ผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับว่ามันใช้งานเป็นยังไงบ้าง ดีหรือไม่ดียังไงนะฮะ มีปุ่มสวิตช์ไม่แน่ใจว่าคือปุ่มอะไร สวิตช์ ครับโอเคครับก็ ไว้สั้นๆเพียงแค่นี้นะฮะแกะกล่อง ตัวเขาเรียกว่าอะไรดีอะ regulator นะฮะ power supply เขาเรียกว่าอะไรดี โวลต์มิเตอร์ปรับค่าได้โอ๊ยไม่ใช่โวลต์มิเตอร์ดิ แหล่งจ่ายกระแสแหล่งจ่ายแรงดันนะฮะ power supply ปรับค่าได้แล้วกันอ่ะ โอเคไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ